และทีนี้เราจะมาพูดถึงอันนี้กัน เราจะมาพูดถึงอันนี้กัน ไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นนั่นอะ เราลืมฉันจะปรับเว้ยฉันจะปรับไอ้นั่นน่ะบินในในนั่นน่ะอาหารสัตว์ฉันจะเลือกใหม่อีกรอบทบทวนอีกรอบจะทำไงวะเนี่ย ถ้ามึงโอนเขาคงไม่ว่าหรอก <laughs> กูก็ว่านะเดี๋ยวฉันจะบอกเหมือนปลูกฝังใช่ พอพูดก็เข้าใจได้ว่าปลูกฝังว่า เด็กจะต้องรู้กฎหมายตั้งแต่เด็กเลยแต่ทีนี้ถ้าให้อาจารย์พูดเนี่ยเด็กมันไม่อยากฟังเพราะว่ามันคือใครไม่ใช่มันหรอกคือเด็กไม่อยากฟังเพราะว่าอะไรรำคาญพูดเหี้ยอะไรเด็กอะแกอายุแค่ป ห้า ป หกอะมันมีเรื่องไม่รู้เรื่องเลยนะแต่แต่ว่าก็จับอะเล่นแบบไอ้พงไอ้ไผ่แบบว่าเยอะแล้วอะเยอะอะมันเข้าใจคำว่าเยอะป่ะ โรงเรียนวัดไงทีนี้ต้องด่าพ่อด่าแม่มันเข้าใจป่ะเพราะพ่อแม่มันดูแลไม่ดีควายมันจริงไอ้พวกเนี้ยบางตัวเห็นพ่อเห็นแม่เล่นยาตั้งแต่เด็กลูกมันจะได้ดีได้ไงอ่ะมึงคิดว่าบางงั้นปะล่ะใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะดาราอย่างเงี้ยดาราคนควายนักร้องควายพวกนี้เหี้ย รายได้มึงดีเกินไปอิจฉาใช่ปะไม่อิจฉาหรอก หน้าเงินมันหน้าหลวงไงกระดาษมันหน้าหลวงไงหน้าหลวงมันไงมึงเข้าใจปะ แม่งเพราะฉะนั้นแล้วกูมีสิทธิ์ไง รูปกูไม่ใช้อ่ะกูจะฆ่ามึงเลยถ้ามึงยุ่งกับเงินกูมึงเข้าใจปะล่ะถ้าเป็นเงินกูไง ถ้าถ้าถ้าเป็นลูกกูกูไม่ยอมไงมึงเข้าใจปะล่ะพอดีมันไม่ใช่ลูกกูไงเข้าใจปะล่ะ ไม่กูจะด่าใครต่อ จะพูดเรื่องอะไรวะนะกูลืม ตอนแรกฉันคิดอะไรออกอย่างหนึ่ง ฉันคิดอะไรออกแล้วฉันลืมว่ะเฮ้ยหงุดหงิด <laughs> จะดูอะไรในเฟซแล้ว